นี่ค่ะถึงแล้วแถวนี้ที่พ่อแถวนี้ใช่ไหมที่เขาถ่ายหนังอ่ะ อ๋อ ที่ถ่ายละครเรื่องโอชินนะคะ อ๋อ ดูสินู่น เดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นไหมเดินเดินตามพ่อไปก่อนลูก
อยากแค่เอาแซงกดบอกว่า
เดี๋ยวกันนะหลบก่อน เอาไป
อาจจะมีคนไปนะมั้ง
อืม อุ้ยตรงนี้สวย
ฟาดให้เอาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ๋อที่
เดี๋ยวไหม
ที่นี่มีแช่ออนเซ็น
ไปสามก็มีพิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
ปิดแล้ว
พิมพ์แล้ว
ร้อนร้อนมากไม่ไหว
ใช่ยาเต้มต้มยองต้มผักอ่ะ
อ๋อถ้าถ้าร้อนมากไม่ไหว โอ้โอ้มีที่ให้นั่งกินอุ่นๆด้วยนะ
ที่มีการเครื่องช่วยนะไฟอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟสวยใช่ไหม โอ้ เนี่ยค่ะมีแช่
ただな。
อันนี้แช่เท้า
ラーメン食べてからここでいい足のいい
โอ้
いいぞ。この後温泉行きたい。
ดีนะแช่น้ำที่เท้าด้วย โอ้ แต่น้ำข้างล่างนี่น้ำน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะพ่อ น้ำข้างล่างนี่น้ำเย็นใช่ไหม โอ้ Noa สวยไหม โอ้โอ้นี่สวยอะดูดิ Noa ดูข้างบนนี่ดิสวยอะ อันนี้ร้านราเมงเหรอ ว้าวกินราเมงร้านนี้กันค่ะไป ไป Noa ค่อยๆเดินแล้วลูก
กินนี่เลยก่อนนะ
ฮะ
กินนี่เลยก่อนนะ
กินราเมงหรือกินอะไรเนี่ย มา Noa เข้าไปลูก ว้าวสวยมาก โอ้เป็นแบบโบราณเลยค่ะ
千と千尋の世界だね。
ว้าว สวยจังเลยแม่แหม่มชอบ มากินอะไรอ่ะไหน
そば
อันไหนบอกจะกินราเมง
ラーメンがそばがキヤムキペブニレ。食べてごらん、野菜もほら。
อ๋อ นี่ค่ะสั่งมาให้ Noa เป็นโซบะ
こうなるわけか。
ไม่มีอะที่นี่อ่ะ นั่นจะคอกมอนเลยมีอาหารอ่ะ
あとゆっくり温泉でも入りましょう。
เฮ้ย โอ้ เนี่ย Noa มันจะมีหนังอ่ะเขาชื่อว่าโอชิน
ระวังนะ
ถ่ายไอ้หนังหนังชื่อโอชินเปล่าเป็นผู้หญิง หนังชื่อโอชินเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยบรรยากาศสวยจังเลย คนมาเที่ยวเยอะมากเลย อืมแต่ที่นี่ไม่มีที่จอดรถนะมีที่จอดรถเฉพาะคนที่มาพักเท่านั้นนะคะเนี่ยไปจอดรถที่จุดพักรถแล้วก็นั่งนั่งรถบัสมานะคะจ่ายตังค์ แล้วเขาก็วนมารับมีถึงหกโมงเย็น เนี่ยค่ะเรามาเดินเล่นกัน แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถบัสกลับพี่จิรออยู่ที่รถนะคะ โหยสวยเนาะได้
ยาที่ปักเขาใช้เป็นยังไง
ที่เนี่ยมีห้องพักได้นะพักแต่ว่าเรามีพี่จิไงเราจะมานอนค้างคืนแบบแบบที่นี่ไม่ได้อะค่ะมีพี่จิ
เขาบอกไม่จำอะไรที่ที่น้ำมันใช่
โอ้ ถ่ายสวยดีเนาะ ระวังลื่นล้มนะตรงนี้นะเป็นเป็นหิมะ หืม เพราะแล้วที่นี่ก็มีแช่ออนเซ็นด้วยนะ มีแช่ออนเซ็นด้วยเนาะ
อืม
อืม
อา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 ฮิโน
อ๋อ
あ、全体じゃなかった。
ไปว้าว ได้บรรยากาศเก่าแบบโบราณมากเลยค่ะ นู่นพ่อลูกอยู่นู่น
そういうことだけ。
โอ้นี่เดินมาถึงตรงนี้เลย โอเค
おしに出てきたんだって、このお店はね。
ฮะ
おしに出てきたんだ。
อ๋อออกออกเล็กออกหนังออกหนังโอชิน ร้านนี้ Noa มานี่เลยลูก เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะเดิน เดินวกกลับไป ไปแช่ออนเซ็นที่แช่เท้าอะค่ะ ไป
มาดูนะ ไปแล้ว
พ่อแมสอย่าไว้ใต้คางกันเลย
パパいい匂いいの？あ。
え
โอเค
ちょっとこっちからほら。
โอ้ นี่ค่ะดูหิมะตกสูงขนาดไหน จังหวัดนี้หิมะตกเยอะมากค่ะเราก็นั่งรถบัสมาเนี่ยตรงนี้แค่แป๊บเดียวเองไม่ถึงห้านาทีจอดรถไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นไม่มีที่จอด เนี่ยค่ะพี่จีรออยู่ในรถโอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวจุดต่อไปนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ